ก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave 100X นะครับ รถคันนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเขามาแจ้งผมว่าเวลาเขาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ มันมีเสียงไฟเลี้ยวแปลกๆนะครับ ผมก็เลยลองไปเปิดสวิตช์กุญแจเขาดูนะครับปรากฏว่าไฟเกียร์ว่างไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกอะไรไม่มีเลยนะครับ ก็สันนิษฐานในเบื้องต้นว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันน่าจะหมดไฟไปนานแล้วนะครับ หรืออาจจะฟิวส์ขาด นะพอเช้าวันนี้นะครับเขานำรถมาให้ทำการตรวจสอบนะก็เลยเป็นที่มาของคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารถคันนี้แบตเตอรี่เนี่ยมันมีไฟอยู่กี่โวลต์นะครับ นะครับ เราก็จะเปิดเบาะ พอเราเปิดเบาะเสร็จนะครับ ก็จะมีฝาครอบแบตเตอรี่ นะก็ใช้ไขควง4แฉกนะครับถอด นะนำฝาครอบแบตเตอรี่ขึ้น นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพแบตนะครับนี่นะครับ พี่ปุ้ยเอามิเตอร์ดิจิตอลไหมครับ มิเตอร์วางตรงนั่นแหละครับ ลูกลอยครับ นะครับเดี๋ยวเราจะปรับมิเตอร์ไปที่โวลต์ DC นะครับ แล้วผมจะใช้ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ นะครับ แล้วเราก็แตะแบตนะครับขั้วบวกขั้วลบ พี่หลบไปฝั่งนู้นครับ นะครับมีไฟในแบตเตอรี่เหลืออยู่แค่ 0.934 โวลต์นะครับ ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ต้องไม่ต่ำกว่า 12.4 ทีนี้เราก็จะถอดแบตเตอรี่ออกมาครับ เวลาเราถอดแบตเตอรี่นะครับก็ตามที่ผมเคยแจ้งไปนะครับถอดขั้วลบ นะครับ ถอดแบตเตอรี่ขั้วลบก่อน หลังจากถอดขั้วลบเสร็จก็ถอดแบตเตอรี่ขั้วบวก รถจักรยานยนต์สมัยใหม่รุ่นใหม่ๆนะครับแบตเตอรี่นี่สำคัญนะครับ แบตเตอรี่ท่านไม่มีไฟนะครับระบบหัวฉีดท่านรวนนะครับ นะระบบหัวฉีดรวนส่งผลไปถึงระบบไฟชาร์จ นะครับส่งผลไปถึงกล่อง ECU หรือกล่อง ECM ให้เสียหายได้นะครับ ส่งผลไปถึงตัวแมกนิโตหรือ มัดข้าวต้มหรือ alternator แล้วแต่ท่านจะเรียกได้นะครับ นะแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับเริ่มตั้งแต่300กว่าบาทขึ้นไปนะครับ มันหมดอายุการใช้งานแล้วท่านไม่เปลี่ยนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับที่ถอดมาจากรถเลยนะครับ เป็น YTZ3 นะครับหลายท่านบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีไฟเหลืออยู่9โวลต์เนี่ยนะครับทำไมไม่ลองไปชาร์จก่อนนะครับ ท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้ท่านไม่เห็นนะครับนี่นะฮะแบตเตอรี่ลูกนี้นี่บวมเป็นลอนเป็นคลื่นหมดเลยนะครับ เนี่ยจากภาพท่านจะเห็นเนี่ยเป็นลอนๆเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นลอนเป็นคลื่นบวมหมดเลย นะครับ มีไฟ9โวลต์แถมแบตเตอรี่บวมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปจัดการนะครับซื้อแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับมาเปลี่ยนให้ แบตเตอรี่ลูกใหม่ที่ซื้อมาให้นะครับ ยี่ห้อยูซ่าเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยแอมป์จะเยอะกว่านะครับเพราะว่า นะเป็น YTZ5S นะครับ เวลาซื้อแบตเตอรี่มาใหม่นะครับผมไม่ได้นำแบตเตอรี่เนี่ยไปใส่ในรถลูกค้าเลยนะครับ ผมจะเอาแบตเตอรี่ลูกนี้ไปทำการชาร์จก่อน นะฮะ ที่โรงเรียนใช้เครื่องชาร์จที่ว่าพอเวลาไฟเต็มแล้วเนี่ยเครื่องมันจะร้องส่งเสียงเตือนให้ นะครับแบตเตอรี่ลูกนี้ผมชาร์จจนไฟเต็มนะครับชาร์จมาประมาณเกือบครึ่งวัน แล้วเวลาก่อนที่ผมจะใส่แบตเตอรี่ให้รถลูกค้านะครับผมจะเขียนวันที่เดือนปีที่ใส่เข้าไป ท่านอาจจะไม่เชื่อผมนะครับ นะแต่ถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามผมอยู่เนี่ยแล้วท่านก็เป็นสมาชิกของกลุ่มรถยนต์หรือรถกระบะ ท่านจะทราบว่าตอนนี้ มีการขโมยตัวแคตตาไลติก ลูกค้าเอารถไปซ่อมที่อู่รถยนต์ตัดแคตตาไลติกไปขาย ลูกค้าเอารถไปซ่อมที่ร้านรถมอเตอร์ไซค์ร้านถอดเอาปั๊มเอาอะไหล่ของดีเนี่ยไปใส่รถตัวเอง นะครับเอาอะไหล่ที่ไม่ดีเนี่ยมาสับใส่รถลูกค้า แบตเตอรี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ของรถลูกค้าเป็นแบตเตอรี่ดีมียี่ห้อสภาพใหม่ไฟดีไฟแรง นะบางร้านก็เอาแบตเตอรี่ของลูกค้าเนี่ยไปใส่รถตัวเอง แล้วเอาแบตเตอรี่รถคันอื่นที่สภาพไม่ดีมาใส่ให้ลูกค้า อันนี้ผมไม่ได้ปักปลำนะครับมันมีจริงๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเขียน วันเดือนปีไว้ให้ นะครับเวลามีปัญหาอะไรมานะครับมันก็จะเป็นเกราะป้องกันตัวผมเองด้วย เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับว่า แบตเตอรี่เก่าเดี๋ยววัดอีกทีนึงข้างนอกมีไฟกี่โวลต์ 9.2423 โวลต์นะครับทีนี้มาดูแบตเตอรี่ใหม่ที่ ผมได้ทำการชาร์จไว้แล้วนะครับจนไฟมันเต็มแล้ว 13.31 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ 13.31 โวลต์ทีนี้ เราก็จะนำแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับไปติดตั้ง เราก็ใส่แบตเตอรี่ลงไปในช่องนะครับ จัดตำแหน่งสายไฟขั้วสายไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราใส่แบตเตอรี่นะครับเราใส่แบตเตอรี่ขั้วบวกก่อน หลังจากนั้นไปใส่แบตเตอรี่ขั้วลบ นะของ Honda นะครับขั้วบวกสีแดงนะครับขั้วลบเป็นสายสีเขียว นำเครื่องมือออกมาครับ ทีนี้นะครับเมื่ออยู่ที่โรงเรียนเนี่ยนะครับเวลาผมสอนนักศึกษาเนี่ยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้รถลูกค้าสิ่งที่คุณจะต้องทำ2อย่างก็คือ 1นำแบตเตอรี่ลูกใหม่ที่ซื้อมาไปทำการชาร์จกระตุ้น ให้แบตเตอรี่เนี่ยไฟมันเต็ม 2เมื่อนำแบตเตอรี่มาติดตั้งในรถลูกค้าแล้วจะต้องทำการตรวจสอบว่า ระบบไฟชาร์จมันทำงานไหม นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบดูว่าไฟชาร์จทำงานไหมพี่ไปเอามิเตอร์ดิจิตอลมาก่อนครับ พี่มาอยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวให้ปุ้ยสตาร์ท เอามิเตอร์วางครับ วัด ไฟแบตครับ ก็คงจะค่าเดิมนะครับ 13.3130 เนี่ยนะครับ ประมาณนั้น นะครับ นี่คือไฟจากตัวแบตเตอรี่เพียวๆนะครับ ทีนี้สตาร์ทเครื่องครับ เพื่อจะเช็คว่าระบบไฟชาร์จทำงานไหม นะครับ ลองเร่งเครื่องดิครับ เบาก่อนเบาก่อน ทีนี้เวลาตรวจสอบว่าระบบไฟชาร์จเนี่ยมันทำงานอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า การตรวจสอบที่ถูกต้องก็คือท่านต้องไปเปิดคู่มือดู ว่าให้บิดคันเร่งรอบเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่ และจะต้องมีไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่มาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ท่านไม่มีคู่มือ มันก็มีหลักการง่ายๆว่าเมื่อท่านบิดคันเร่งไปแล้วเนี่ยกระแสไฟชาร์จกลับเข้ามาที่แบตเนี่ย จะต้องไม่เกินจาก15โวลต์นะครับเดี๋ยวคันนี้เราลองมาดูซิครับว่า หลังจากบิดคันเร่งไปนะครับ นะมันจะชาร์จเกินจาก15โวลต์ไหมนะครับแต่ย้ำนะครับว่าถ้าถูกต้องเนี่ยนะครับ ท่านต้องอ้างอิงจากคู่มือนะครับ ปิดเครื่องครับเร่งเครื่องครับ เห็นไหมครับไม่เกิน15โวลต์นะครับถ้าเกินจาก15โวลต์เนี่ยแสดงว่า overcharge มีปัญหานะครับ นะ โอเคครับ เอาออกได้เลยครับ เอามิเตอร์ออกครับ ปิดสวิตช์แจดับเครื่องก่อน เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเบรกหลังครับที่เมื่อกี้เราค้างอยู่ ติด เบรกครับติด นั้นจากคลิปที่ผมค้างเมื่อสักครู่นะครับที่เรื่องของเบรกนะครับ ไฟเบรกติดนะครับทีนี้ก่อนเราจะส่งงานให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราจะตรวจสอบไฟสัญญาณอื่นๆไฟเลี้ยว เลี้ยวหลังซ้ายติดหน้าซ้ายติดไหมครับ เลี้ยวหลังขวาติด ขอเบรกเท้าใหม่ครับเบรกหลัง เบรกหน้า ติดเครื่องครับ เช็คไฟหรี่หรือไฟท้าย ไฟท้ายหรือไฟหรี่ก็ติดนะครับ ผมก็ไปเช็ค ไฟหน้า ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูง ติดสัญญาณไฟสูงติดไหมครับ ติดผมก็แตรครับ นะครับเช็ค ไฟบอกเกียร์ เกียร์ว่าง เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งติดเกียร์สองติดเกียร์สามติดเกียร์สี่ ไฟเตือนไฟเลี้ยวเมื่อกี้ติดไหมครับติดนะครับเสร็จแล้วนะครับท่านก็เช็คไฟส่องหน้าปัดเรือนไมล์ว่าติดหรือเปล่านะครับ นั้นในการทำงานนะครับก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติงานอยู่ประมาณนี้นะครับ นะก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ กับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ย้ำนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อน ท่านจะเก็บค่าชาร์จหรือไม่เก็บค่าชาร์จก็เรื่องของท่าน แล้วหลังจากนั้นเมื่อติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปแล้วให้ตรวจสอบด้วยว่า ระบบไฟชาร์จ เขาทำงานเป็นปกติไหมนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ